คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้างานหล่อเสาสะพานแห่งที่ห้าในลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม ก็คืบหน้าไปไกลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เสานี้เป็นเสาสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมกำลังหล่อแล้วล่ะนะครับ คลิปที่แล้วก็เพียงแต่ ปักฐานปัก อะไรต่อหม้อนะครับเที่ยวนี้หล่อแล้วนะครับหล่อ เสาแล้วนะครับโน่นกำลังเทปูนครับท่านผู้ชม เสาสุดท้ายกลางลำน้ำโขงเลยนะครับต้นนี้ <laughs> เหมือนกันก็ติดตามมาเรื่อยๆนะครับเสาต้นนี้เมื่อไหร่จะโผล่ขึ้นจากน้ำโขงทีก็ตอนนี้ก็โผล่แล้วนะครับ ต้นสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาภาพบรรยากาศล่าสุดๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ กำลังหล่อนะครับกำลังเทปูนนะครับ รถก็รถปูนก็ใช้สะดวกสบายนะครับลงแพแล้วก็ขึ้นมาก็เทกันเลยนะครับก็เมื่อ เขามีเครื่องดูดดูดอะไรดูด ดูด ปูนนะครับแล้วก็เอาไปเทเทปล่อยลงเทลงเลยนะครับก็สะดวกสบายนะครับ เสาต้นสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าจะโผล่ขึ้นสุดๆเมื่อไหร่ โผล่ขึ้นสุดๆน่าจะประมาณสัก ต้นเดือนหน้าไหมล่ะนะครับต้นเดือนพฤษภาน่าจะเสร็จนะเสาต้นนี้นะเป็นเสาของฝั่งประเทศลาวเขานะครับ ฝั่งประเทศไทยก็โผล่ขึ้นมา หมดแล้วนะครับ ฝั่งประเทศไทยก็โผล่ขึ้นมาจนหมดแล้ว นี่ฝั่งประเทศไทย ฝั่งประเทศไทยก็ ก็ ก็ก็หล่อหมดแล้วนะครับ สามท่อนนะครับสำหรับฝั่งประเทศไทย เหลือแต่ต้นนี้ต้นเดียวครับท่านผู้ชม ช่วยลุ้นหน่อยนะครับ <laughs> ว่า ต้นเดือน พฤษภาจะเสร็จไหมนะครับ แต่ฝั่งลาวนี่เขาทำเร็วนะปุ๊บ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 มันเลยเกรงใจใครนะนะครับ พอปูนแห้งก็ดำเนินการต่อเลยนะครับ ต้น ติดกับริมฝั่งแม่น้ำฝั่งฝั่งก็กำลังทำอะไรของเขาอยู่นะครับกำลัง วางนั่งร้านจะทำงานใหญ่ <laughs> จะวางนั่งร้านใหญ่เลยไม่งั้นก็เทปูนเทอะไรไม่ได้นะครับมันจะเป็นคานสะพาน สำหรับฝั่งประเทศลาว ตัว ใกล้ๆกับฝั่งโน้นนะนะ ฝั่งประเทศไทยก็รอเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เลยนะครับ ต้นสุดท้ายของฝั่งประเทศไทยนี่สองต้นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็แกะกล่องแล้วล่ะนะครับแกะแกะอะไรแกะ แบบนะครับ ช่วงต่อไปก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คอยติดตามบ่าวเหมือนกันก็ จะรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันก็คงจะทำเหมือนกับฝั่งประเทศลาวนะครับ ทำเป็นนั่งร้านขนาดใหญ่เพื่อรองรับ คานอะไรประมาณนี้นะครับ กำลังเทนะครับท่านผู้ชมเทปูนเลยเทปูน เสาต้นสุดท้าย เสาสะพานไทยลาวแห่งที่ห้ากลางลำน้ำโขงเลยครับ พอมาแบบนี้ถ้ามาแบบนี้ก็ทำงานสะดวกสบายใช้ปูนใช้เรือ เรือละบักเรือโบ๊ทนะครับมาขนปูนขนอะไรมาลงก็สะดวกสบายนะครับ สาม อันนี้บ่าวเมืองกาญก็เห็นอยู่สามคันนะปูนไม่รู้จะมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ อ้าวก็เอาใจช่วยนะครับ คงไม่เกินต้นเดือนพฤษภาก็น่าจะเสร็จนะครับสำหรับต้นนี้หล่อเสร็จเลยจากนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับหล่อเสร็จก็ น้ำมาก็ยังทำงานได้ต่อนะครับเพราะว่าเขาก็มีฐานแล้วฐานต้องต่อหม้อนั่นแหละนะครับฐานต่อหม้อแล้วก็วางเหล็กวางอะไรขึ้นไปทำคุณจะทำคานทำอะไรก็ทำได้เลยนะครับ ตรงกลางลำน้ำแท้ๆจากต้นโน้นมาถึงต้นนี้จะทำยังไง ก็ใช้ เรือบักเรือโบ๊ทเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเป็นฐานนะครับเป็นฐานถ้าท่านจะยก ตัวสะพานมาก็เอาเอาสายรถมาแล้วก็ลงมาลง เรือมาลงเรือบักเรือโบ๊ทพวกนี้นะครับ แล้วก็ล่องแพไปตรงกลางแล้วก็ยกขึ้นนะครับก็มีตัวตัวยกตัวอะไรนะครับ ตัวเครนตัวอะไรก็ยกขึ้นใส่เลยนะครับง่าย ไปไปมางานอยู่ตรงกลางน้ำโขงนี่จะเสร็จก่อนบนพื้นดินด้วยซ้ำไปนะครับ อ้าวจะเป็นยังไงเราก็ติดตามนักติดตามนักนักดูนะครับ ก็เอาใจช่วยช่างนะครับก็เขาก็คงอยากจะให้งานเสร็จเราก็ ไม่มีอะไรนะครับเพียงแต่ดูว่าเอองานวันนี้ถึงเท่าไหนอย่างไงนะครับก็ใจทุกคนนะครับจะเห็น ภาพแบบนี้ก็คือสุดท้ายอยากจะให้งานเสร็จนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าใครก็แล้วแต่บ่าวเพื่อนก็อยากจะให้งานเสร็จจะได้ ขับรถข้ามไปฝั่งประเทศลาวมั่งนะครับท่านผู้ชม เอาลงแพลงอะไรก็ยากลำบากนะเรือ รถอะต้องไปข้ามโน่น สะพานแห่งที่หนึ่ง หนองคายถ้าจะข้ามไปนะครับลำบากถ้าสะพานตรงนี้เสร็จก็โอ้จะไปเวียดนามไปดานัง ข้ามตรงนี้เลยนะครับไปเวียดนามก็มาข้าม เมืองกาญปากซันไป ทางแบ่งหลักสาวไป ไหนอ่ะไปคำเกิดไป โน่นเลยนะครับออกเวียดนามได้สะดวกสบายนะครับ ช่วงทาง ทางช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมระหว่างประเทศ ไทยกับประเทศเวียดนามนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ อยู่ใกล้กันมากๆเลยนะครับ จาก ที่ไหนจากถ้าถ้าถ้านั่งรถไปจากปากซันไปก็ไปปากกระดิ่งก่อนปากกระดิ่งก็ไปหลักสาวไปปากหลักสาวก็ไป คำเกิดไหมล่ะนะครับก็ออกเวียดนามเลยนะครับระยะทางก็ประมาณร้อยกว่ากิโลเองไม่ไกลนะครับ จาก บึงกาฬจังปากปากจากปากซันไปนะ บึงกาฬ อ่าอ่าบึงกาฬ ไปปากซันน่าจะข้ามไปปากซันน่าจะประมาณสามสิบกิโลไหมล่ะ จากปากซันไป อะไร ไป คำเกิดนะครับไปหลักสาวน่าจะประมาณสัก แปดสิบกิโลไหม นะครับ ไปคำเกิดออกดานังน่าจะประมาณสามสิบกิโล นะครับก็ไม่ไกล ถ้าท่านจะไปเวียดนามใช้เส้นทางนี้ใกล้ที่สุดเลยนะครับสำหรับ พี่น้องชาวไทยนะครับอยากจะไปเที่ยว เวียดนามนะครับโอ้ ถ้าถ้าผ่านตรงนี้แล้วเสร็จเมื่อไหร่นี่ คับคั่งแน่นอนเลยครับท่านผู้ชมสำหรับรถลาที่จะข้ามไปเวียดนามไปลาวโอ้สนุกสะดวกสบายนะครับ อ้าวก็เอาใจช่วยนะครับช่างนะคงจะเสร็จเร็วๆนี่อยากจะเห็นงานสะพานเสร็จเหลือเกินบ่าวบึงกาฬก็อยากจะเห็นมันถึงปีหกเจ็ดเมื่อไหร่ก็คงจะเสร็จตามสัญญานะ ภาพบรรยากาศล่าสุดๆงาน หล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับก็บ่าวบึงกาฬก็ออกนอกโลกเรื่อยเบื่อไปนะครับพาท่านผู้ชมมาดูอ้าว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ไว้พบกันคลิปต่อไป นะครับท่านผู้ชมครับ